สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มเตะสนามเอติฮัดสเตเดียมเวลาสามทุ่มตรงผลงานการพบกันสามนัดล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นแมนซิตี้ชนะรวดทั้งสามนัดผลงานสามนัดล่าสุดของเจ้าบ้านแมนซิตี้ชนะรวดทั้งสามนัดโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของฟูแล่มชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมออาร์เซนอลสองประตูต่อสองความพร้อมก่อนเกมของแมนซิตี้จะขาดจอห์นสโตน เควินเดอบรอยที่บาดเจ็บและเช็คฟิสมานูเอลอาคานจีส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าแมนซิตี้จะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วยผู้รักษาประตูเอเดซอน เมราเอสหลังสี่ตัวคายวอลเกอร์รูแบน ดิอาสนาธานอาเกยอสโก ควาติโอ กลางคู่โรดดี้มาเตโอ โควาซิชสามตัวรุกเบอร์นาโด ซิลวาฮูเลียน อาวาเรสแจ็คกรีริสส่วนหน้าเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์ส่วนความพร้อมของฟูแล่มจะไม่มีวิลเลียนที่ยังไม่หายเจ็บและคาวินบาซี่ที่ติดโทษแบนจากใบแดงนัดล่าสุดส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าฟูแล่มจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู แบเลโนหลังสี่ตัวเตนนี่เตเต เอนซาดิยอฟโทซินอันดาลาบิโย อันโทนี่โรเบอร์สันกลางสามตัวอันเดสเปเรรา เจ้าปริญญา อันเดสเปเรราส่วนสามประสานบ๊อบบี้ลีส ราอูคิมาเนสและเฮรี่วิลสันเกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านแมนซิตี้จะมาเดินหน้าครองบอลบุกเจาะทางริมเส้นซ้ายขวาของฟูแล่มและฟูแล่มจะมาเน้นพักแดนกลางและหลังฮีแนนรอจังหวะผิดพลาดแมนซิตี้แล้วโต้กลับเร็วทางด้านแมนซิตี้นัดก่อนก็บุกไปเฉือนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาแบบหืดจับหลังจากพวกเขาไม่สามารถครองเกมได้ในช่วงครึ่งหลังจนเจอทีเด็ดแนวรุกเชฟฟิลด์เล่นงานแต่ยังก็ดีที่โรดดี้สวมบทฮีโร่ยิงแซงได้ในช่วงท้ายเกมจนทำให้พวกเขาเก็บชัยชนะได้สามนัดรวดหลังจ่าฝูงในขณะนี้นัดนี้แมนซิตี้ก็ต้องเปิดบ้านรับฟูแล่มที่ฤดูกาลก่อนเคยเกือบทำแสบแบ่งแต้มพวกเขามาแล้วส่วนฟูแล่มฟอร์มนัดก่อนก็หักปากกาเซียนบุกไปยันเสมออาร์เซนอลแบบยิงประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมได้ถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียมทำให้พวกเขาเรียกความมั่นใจได้พอสมควรนัดนี้พวกเขาก็ต้องบุกไปเจอของหนักอีกหนึ่งนัดกับแมนซิตี้ ที่ยังคงมีฟอร์มมาตรฐานเก็บชัยชนะได้ สาม นัดรวด พวกเขาจึงต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกม และมีทีเด็ดเหมือนนัดก่อน ถ้าหากจะหวังฉุดแต้มจากทัพเรือใบสีฟ้า แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่แมนซิตี้ยังอยู่ในฟอร์มที่มีมาตรฐานคงเส้นคงวา ถึงแม้นัดก่อนจะมีเป๋ๆอยู่บ้างช่วงครึ่งหลัง แต่นัดนี้ยังเชื่อว่าแมนซิตี้จะเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต.ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ